ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถแทรคเตอร์นะครับของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น CATERPILLAR นะครับรุ่น D5N นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะเป็น CATERPILLAR D5N นะครับนี่นะฮะก็คือรหัสมาเป็นตัว N นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะบ่งบอกถึงรุ่นของเขานะครับที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องของเขานะครับก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ของมาเร็วตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะก็แน่นอนนะครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขาแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆเยอะมากๆเลยนะครับทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็พวกตัวนะฮะสภาพรอบคันของเขาเนี่ยก็เป็นโฉมใหม่ด้วยเช่นกันนะครับนี่นะฮะเป็นโฉมมาแบบนี้เลยนะครับเปลี่ยนโฉมหมดเลยนะครับก็จะมีแบบความโค้งความเหลี่ยมนะครับรถเนี่ยก็จะดูแบบมีมิติดู modern ดูทันสมัยแล้วก็ดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ D5N หล่อมากนะครับแล้วก็ใบมีดของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับสายเล็กใบมีด6ทิศทางแบบนี้นะครับนี่ครับผม6ทิศทางนะสภาพใบมีดก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำตรงไหนของตัวนี้ใบมีดเลยนะครับมาเต็มๆแบบนี้เลยนะนี่นะฮะ เท่มากนะครับตัวนี้นะครับ sprocket ของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะครับตามใจรถรุ่นใหม่นะก็จะมาเป็นแบบสเปค sprocket ลอยแบบนี้แล้วนะครับนี่ นะฮะใบธงนะครับใบธงใบ track เนี่ยก็สวยหมดเลยนะครับไม่ได้มีตัวไหนที่แตกหรือว่าหักเลยนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะ เฟรมก็สวยนะคันนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับสวยหมดนะครับไม่มีรอยผุเลยนะ นี่นะครับกิฟนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนนะครับจะดีตา CATERPILLAR บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยนะคันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนิดนึงนะครับ ชึบ นี่นะฮะ ด้านหลังห้องเครื่องสวยนะคันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันนะครับชึบ นี่นะครับ คลิปเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับคลิปนะครับพอนั่งแล้วเนี่ย feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะลูกค้าครับเดี๋ยวลอง test ตัวใบมีดให้ดูนะครับเนี่ยนะฮะ นี่บิดซ้ายขวานะครับ บิดซ้ายขวานะครับ ยกขึ้นลงนะครับ อันนี้สี่ทิศทางแล้วนะแล้วก็บิดได้แบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะบิดขวาบิดซ้ายได้นะครับก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็น6ทิศทางนะครับลูกค้าครับนี่เดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูหน่อยนะครับ นะ ก็กดตัวลอยขึ้นได้สบายๆนะในส่วนของแรงปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงแล้วก็นิ่มดีมากๆนะลูกค้าครับ นี่นะครับนิ่มนะครับ ใบมีดใช้งานได้ครบนะตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันหน่อยนะครับตัวนี้นะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะจะไม่ใช่แบบว่าเกียร์ตัดที่แบบว่ามานั่งโยกไม่เมื่อยแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ torque แบบใหม่แล้วก็คือการใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับแค่ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัว track ของเราเนี่ยก็คือใช้แค่นิ้วดันแค่นี้เลยนะครับก็จะใช้งานได้แบบว่าค่อนข้างง่าย แล้วก็ใช้งานได้สบายมากๆเลยนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองถอยหลังกันคร่าวๆหน่อยนะครับ นะครับอันนี้ผมขอลองเป็นแบบว่าเป็นรอบต่ำนะลูกค้าครับเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างแคบนะกลัวจะแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดได้นะครับนี่นะฮะอันนี้เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็เกียร์เดินหน้านะครับนะฮะ ก็เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์หนึ่งธรรมดานะลูกค้าครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยกล้าลองแรงนะตรงนี้มันค่อนข้างแคบนะครับ นี่นะครับก็เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะบุ้งกีขึ้นลงได้ปกตินะครับก็ถือว่าระบบนะการใช้งานของเขาเนี่ยก็ถือว่ามาครบพร้อมใช้เลยนะคันนี้นะครับโอเคนะฮะเกียร์ใช้งานปกติปั๊มปกตินะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปนี่นะครับก็พอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็จะเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยแล้วก็เจ้าตัวรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเจ้าตัว D5N คันนี้นะครับเครื่องยนต์มาตรฐานของเขาก็จะเป็นตัว Caterpillar 3126B นั่นเองนะครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานของเจ้าตัว D5N คันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของฝั่งนี้ของเขานะครับเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับนี่นะฮะอีกฝั่งนึงเนี่ยผมก็ได้ทำการเปิดรอนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะฮะก็ได้นะฮะลองดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของสภาพเครื่องของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีมากนะแล้วก็จุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นแล้วก็นิ่มเงียบดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับสภาพรอบคันนะสภาพภายในแล้วก็สภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Caterpillar D5N คันนี้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูการทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสุดมากๆตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะแล้วก็พวกนะฮะระบบการใช้งานของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปนะก็พร้อมลุยงานได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะครับตัวนี้ก็อยู่แค่ล้านปลายเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัว Caterpillar D5N คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ